สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าเอาวันนี้เนาะพี่น้อง วันนี้เราจะมาพูดคุยกัน กับคำถามพี่น้องสอบถามมาเยอะมากเลยสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับว่าปีไหนที่แสงทองส่องทางเปิดรับซื้อบ้างนะครับเอาละวันนี้เราจะมาพูดคุยเนาะเกี่ยวกับเหรียญห้าสิบสตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์นะพี่น้องอย่าพลาดนะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเราจะได้นำข้อมูลดีๆนะครับเราจะได้มีกำลังแรงใจหาเอาเหรียญสวยๆงามๆเหรียญที่ นักสะสมเขามีการเก็บสะสมกันมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเอามาพูดคุยฝากพี่ๆน้องๆในคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง วันนี้ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดนักสะสมกัน ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว นะพี่น้องค่อนข้างหนักราคานั้นถือได้ว่าสูงอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งปีพศต่อไปนี้นะครับที่ทางช่องของเราก็มีความต้องการและก็ พี่น้อง ในช่องอื่นๆก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับเราก็เลยจะนำเอามาฝากและก็ตอบคำถามถือตอบถือว่าเป็นการตอบคำถามพี่ๆน้องๆในคลิปคลิปนี้นะครับพี่น้อง เราไปปีพศแรกที่ถือได้ว่าเป็นติดอันดับความหายากเหรียญหนึ่งของชนิดราคาห้าสิบสตางค์นะครับพี่น้องราคาห้าสิบสตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์เนาะด้านหน้านะครับพี่น้องด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนาะอ่ะก็เป็นปกตินะครับเหรียญที่ ใช้ในการหมุนเวียน นะครับเหรียญที่ใช้ในการหมุนเวียนด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าของรัชกาลที่เก้านั่นเองนะพี่น้องจะเป็นลักษณะเหมือนกัน แทบทุกรุ่นเลยนะครับ อ่าส่วนเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับก็เป็นสีทองเหลืองเนาะที่เราเห็นกันบอกว่าเป็นสีทองเหลืองสีทองเหลืองมีหลายๆคนนะครับที่สอบถามมาทางคอมเมนต์เนาะบอกว่าอ่าถามว่าเหรียญห้าสิบสตางค์ มันมีทองคำ ด้วยหรือเปล่านะครับเหรียญห้าสิบสตางค์มันมีเหรียญทองคำด้วยไหมนะครับอ่าอันนี้เหรียญทองคำนะครับก็มีเพียงแค่ไม่กี่รุ่นเท่านั้นเองที่ผลิตขึ้นมาเฉพาะวาระต่างๆนะครับเป็นเหรียญอ่า ที่ระลึกนะครับในวาระต่างๆเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนเหรียญกระสาบหมุนเวียนไม่มีนะครับเป็นสีทองเฉยๆแต่เป็นอลูมิเนียมบรอนซ์นั่นเองนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังเหรียญชนิดราคาห้าสิบสตางค์เป็นพระเจดีย์วัด พระธาตุดอยสุเทพนะครับพี่น้องเป็น เจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนั่นเองถือว่าเป็นสถานที่ ที่หนึ่งเนาะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนไทยเรานะครับใครเคยไปทาง พระธาตุดอยสุเทพบ้างนะครับก็คงจะรู้ดีว่าเออเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คน นิยมชมชอบกันนะครับสำหรับทางภาคเหนือเนาะ เหรียญแรกนะครับที่ติดอันดับความหายากที่หลายๆคนมีความต้องการซึ่งมีราคาที่สูงอย่างมากเลยทีเดียวก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนั่นเองนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับสิบแปดมิลลิเมตรน้ำหนัก สองจุดสี่ กรัมเท่านั้นเองนะครับยอดการผลิตเพียงแค่ หนึ่งพัน เหรียญ คิดดูแล้วกันนะพี่น้อง หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ภาคไหนบ้างนะครับใครมีก็ส่งเสียงหน่อยนะครับส่งซิกหน่อยเนาะอ่าอิจฉานะครับอิจฉาใครที่มีเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบของชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายาก เนาะหายากมากๆนะพี่น้องหาทำยาอายุวัฒนะแทบไม่มีนะพี่น้อง อ่านั่นคือเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบส่วนราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทสูงมากนะพี่น้อง สูงมาก และก็การซื้อขายใน ตลาดนักสะสมโดยทั่วไปที่เราเห็น เนาะที่เราเห็นกันนะครับอันนี้พี่น้องก็ต้องดูถึงความเป็นจริงด้วยนะครับมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าเหรียญอะไรก็ตามนะครับชนิดใดก็ตามที่มีราคาที่สูงการปลอมแปลงนั้นย่อมมีนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้การปลอมแปลงมันง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องจะซื้อเหรียญที่มีราคาที่สูงนั้นต้องระมัดระวัง นะครับต้องระมัดระวังอ่าแสงทองส่องทางเองก็โดนไปหลายรอบเช่นเดียวกันนะครับเนาะอ่าคิดว่าเฮ้ชีวิตนี้คงจะเลิกเป็นนักสะสมเลิกซื้อ ไปแล้วนะครับพี่น้อง อ่าแต่ก็ต้องมีความต้องการในแต่ละปีพศเช่นเดียวกันดังนั้นก็ต้องอาศัยพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับพี่น้อง เป็นหูเป็นตาเนาะอ่าเป็นเรี่ยวเป็นแรงนั่นเองในการจัดหาเหรียญสวยๆงามๆนะครับก็เลยต้องมีการประกาศรับซื้อในบางรุ่นบางปีพศนะครับแสงทองเองเป็นนักสะสมนะครับไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญเนาะซื้อในบางรุ่นบางปีพศไม่ได้ซื้อกับทุกๆคนนะพี่น้องอ่าใครมีเหรียญสวย ก็ซื้อกับคนนั้น นะครับพี่น้องเป็นเรื่องปกตินะครับเราซื้อผ้าเราก็อยากได้เนื้อผ้าที่ดีเนาะเราซื้อของสะสมเราก็ต้องการในสิ่งของเหล่านั้นที่มีสภาพที่สวยงามนั่นเองนะครับพี่น้องเป็นเรื่องปกติเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ย ใครๆก็ต้องการนะครับราคาเขาสูงมาก เนาะพี่น้องผลิตออกมาเพียงแค่ หนึ่งพัน เหรียญราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี นั้น หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทและอีกปีพศหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับปีสามสี่เป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากอันดับสองของชนิดราคาห้าสิบสตางค์นะครับหายากนะพี่น้องถึงแม้จะผลิตออกมาถึง สี่ล้านหกแสนหกหมื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญก็ตาม นะครับ ผลิตออกมาเพียงแค่นี้เอง เนาะแต่หายากอย่างมากเลยทีเดียวก็ แต่ก็ยังมีนะพี่น้องแต่ก็ยังมีเห็นมีอยู่ตามเพจที่มีการวางขายกันเนาะเอามาแพ็คแม็กนะครับทำอ่า ห่อหุ้มเนาะอ่าทำ หีบห่อที่ดูสวยงามนะครับอ่าแล้วก็ขายกันซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับหลักร้อยเช่นเดียวกันหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยก็แล้วแต่ว่า คนซื้อคนขายพอใจซื้อพอใจขายนะครับส่วนปีสามสิบนั้น รับรองได้ว่าซื้อกันในราคาหลักพันนะครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน บาทนะครับเนาะแต่การประมูลที่เราเห็นมีล่าสุดนั้นก็ค่อนข้างสูงพอได้เช่นเดียวกันหลักหมื่นนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคานะครับจะราคาอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่เหมาะสมเนาะพี่น้องอ่ะเราจะเก็บเหรียญอะไรก็ดูที่ยอดการผลิตนะพี่น้องดูที่ยอดการผลิตและก็ราคา ยู เอ็น ซี ถ้าเราอยากได้ในราคาที่สูงเราต้องหาเหรียญที่หายาก ในการเก็บสะสมที่สำคัญเลยคือสภาพเหรียญนะพี่น้อง เน้นสภาพเหรียญขอให้สภาพเขาสวยชัดเจนนะครับการสึกหรอน้อยนั่นเองนะครับจะทำให้เขามีราคาส่วนเหรียญที่ผิดปกติ นะครับไม่ว่าจะผิดปกติจากกระบวนการผลิตหรือนอกกระบวนการผลิตก็ตาม ตัวนั้นมีราคาเพียงแค่กับคนบางคนเท่านั้นเอง นะครับพี่น้องอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เราก็เอามาฝากสองปีพศนี้นะครับจะเป็นอย่างไรหรือจะเก็บอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับความพออกพอใจของพี่ๆน้องๆระมัดระวัง เหรียญอะไรก็ตามที่มีราคาที่สูง ต้องเช็คดูให้ดีนะครับท่านอาจจะได้ของเก๊ไปก็ได้นะครับไม่มีใครรู้นะพี่น้องระวังด้วยนะครับมิจฉาชีพมันเยอะเดี๋ยวนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ